สวัสดีครับช่างตุ้มครับ วันนี้ <laughs> เพิ่งว่างนะครับเพิ่งได้มีเวลาทำ ลูกค้าส่งมาให้ทำนะครับ ใส่กรอบพัดลม ที่บดออกมาเลย นะครับตั้งแต่ครั้งแรกในการ ตัวนี้ถือว่าทำยากสุดนะครับตัว ตัวทรงนี้นะทำยากสุดเพราะว่ามันได้ตีกรอบขึ้นมาใหม่ แต่ว่า อันนี้คือ อันนี้คือลูกค้าผมไม่ได้ลองเองนะครับก็เลยอุดตัวนี้เยอะหน่อย นะครับ แต่ใช้งานได้สบายครับขอแค่เรา ตั้งจุด mark สายพานได้นะครับตั้งจุดสายพานตรงนี้ ตรงนี้มันไม่ตรงรุ่นนะครับผมก็เลยเสริมลูกปืนตัวนี้เข้าไปอีกนะครับเพื่อที่จะให้โมเล่มันออกมาสายพานมันจะได้ตรงกับ หัวสีครับ ถ้าไม่ตรงก็ใช้งานไม่ได้ วันนี้ดัดแปลงยากพอสมควรนะครับ ก็ ทำเมื่อเช้านี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ รออันนี้แห้งนะครับแล้วผมก็จะ แพ็คส่งให้ลูกค้า นะครับลูกค้าอยู่สกลนครนะครับส่งมาทำนานแล้วแต่ส่งอะไรมาให้ผมไม่ครบสักทีนะครับ เดี๋ยว เสร็จแล้วครับเดี๋ยว วันนี้เดี๋ยวผมแพ็คส่งให้ขนส่งแฟลชน่าจะยังไม่อยู่นะครับ นี่ครับอาจจะดูไม่สวยแต่ว่าใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน หอดแล้วย่ายบ่อย ครับก็ ปึ๊บ เรียบร้อยครับตัวนี้ พร้อมเอาไปใส่เลยนะครับแล้วก็สีได้เลย ความจริงยังไม่ถามพ่อเลยนะครับว่า พ่อใช้หน้าแปลนตัวไหนอยู่ครับ ถ้าใส่ชุดนี้แล้วเอาหน้าแปลนเดิมนะครับ มันจะ การใช้งานนะครับ การใช้งานมันจะหนัก ถ้าใส่ตัวนี้ ผมอยากแนะนำให้ใส่หน้าแปลนแซมสามด้วย ครับวันนี้งานสุดท้ายแล้วนะครับ ก็น่าจะหยุดสงกรานต์แล้วนะครับถ้าลูกค้าไม่เรียกอีก <laughs> ถ้าลูกค้าเรียกก็จำเป็นต้องไปนะครับเพราะว่าบาง ลูกค้าบางเจ้านะครับสีข้าวไม่เสร็จนะครับลูกจะลงไปกรุงเทพนะครับ <laughs> ถ้าไม่ไปทำให้ก็ ก็ไม่รู้จะเอาข้าวไปสีที่ไหนนะครับ ครับก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของช่างตุ้มด้วยนะครับ ส่วนท่านไหนนะครับที่อยากส่งมอเตอร์ หรือว่าอยากส่ง อยากส่งอุปกรณ์มาให้แต่งให้นะครับ ก็ส่งมาได้เลยครับ ติดต่อผมก่อนก็ได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด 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 สอง นะครับ อะไรผมมีสต็อก ทุกรุ่น ทั่วประเทศไทยนะครับ ทุกรุ่น ที่เป็นเครื่องสีในประเทศไทย ผมมีสต็อกไว้ทุกรุ่น นี่นะครับ ครับ ชุดเสริม ต่างๆ ผมสต็อกไว้ เยอะมากนะครับ ส่วนชุดแกนชุดนี้นะครับ
ฮัลโหลค่ะ
มาร์กโรงงานนะครับ เอ่อ เขาเรียกว่าตำหนิโรงงานนะครับ ถ้าลูกค้า ซื้อไป ทำไม่เป็นนะครับ ถ้าซื้อกับผมปุ๊บ ผมก็จะดัดแปลงไปให้ด้วย เก็บตำหนิโรงงานออกให้ด้วยนะครับ ปรับแต่งข้าวให้เม็ดสวยด้วยนะครับ ก็มีทุกรุ่นนะครับ เห็นชั้นอยู่ตรงนี้นะครับ มีทุกรุ่นนะครับ ชั้นเล็กๆนะครับ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ในประเทศไทย หรือว่าจะดัดแปลงเครื่องตัวไหนนะครับ โทรสอบถามผมก่อนนะครับ สามารถทำให้ได้นะครับ ครับก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของช่างตุ้มด้วยนะครับ สวัสดีครับ